หนึ่งสมองสองมือ
จูเนียร์
ค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเราก็อยู่ในส่วนของครัวนะคะ ที่จะทำคัพเค้กกันนะคะ เป็นยังไงน้องภูน่าสนใจไหม
น่าสนใจมากเลยครับ
น่าสนใจมากเนาะนี่ก็คือเป็น
อยากทำเค้ก
Hi สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นคุณแม่นะคะของเจ้าของร้านนะคะ ก็แล้วก็พี่คนนี้นะคะชื่อพี่อะไรคะ
ครับ ชื่อไก่ครับ
พี่ไก่นะคะ จะมาช่วยสาธิตแล้วก็ช่วยบอกว่าแต่ละอย่างต้องทำขั้นตอนอะไรยังไงบ้างนะคะ
อา
โอเคค่ะ เริ่มเลยค่ะ อ๋อ no problem it's okay yeah yeah อันนี้คือ
อา
อันนี้คือตอนนี้เป็น
อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการปั่นนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีพวก มีนม แล้วก็มีเนย แล้วก็ sugar
อืม โอ้
อืม
เราปั่นประมาณ สิบ นาทีครับ
this is it อ๋อวานิลา yeah วานิลานะคะ
วานิลลาครับ
อ่าพี่แก้วช่วยแปลให้ด้วยนะครับผม
แล้วก็ตามด้วยนม
ครับผม
ภาษาอังกฤษแปลไม่ภาษาอังกฤษไม่ออก
นี่ไงเรามีพี่ไก่ช่วยอยู่ ไม่ต้องกลัว น้องปูอยากรู้อะไรถามได้เลย
ครับเดี๋ยวพี่พูดให้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นั่นไงครับน้องภูโยนภารกิจฟุตฟิตฟอร์ไฟพูดกับคุณแม่ฝรั่งให้พี่แก้มซะอย่างนั้นแม่รู้งานนะเนี่ยว่าแต่ครัวทำเค้กของที่นี่ครับเขาก็ไม่ได้ลึกลับซับซ้อนอะไรนะครับเพราะเป็นครัวเปิดทำให้เห็นกันจะๆแบบนี้เลยเวลาอบเนี่ยกลิ่นขนมก็จะหอมฟุ้งครับชวนหลงไหลเอามากๆเลยล่ะครับ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอา
โอเค
เอ่อ ที่เราตีเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะหยอด
ค่ะ เดี๋ยวลงไปในแป้นที่เราวางไว้ใช่ไหมคะ
อ่า ใช่แล้วก็เข้า เข้าตู้อบ
อ๋อ คือแป้งมันจะฟูขึ้นมาใช่ไหมคะหรือว่า
มันไม่ถึงกับฟู เพราะมันแค่มัน mix
อ่าก็เหมือนที่เราที่เราได้กินกันเลยใช่ไหม่คะ
เข้ากันแค่นั้น ใช
แล้วต้องใช้เวลานานแค่ไหนคะ
อบใช่ไหมครับประมาณ
ค่ะ
สิบ สิบห้า นาทีได้
อืมทำผมยังไม่ได้กลิ่นเลยจมูกดีแล้วนะเนี่ย
อืม ก็ไม่นานมากเนาะ ทำไมนะ
ผมยังไม่ได้กลิ่นอะไรเลยนะเนี่ยครับตอนนี้
โอ้โห ยังไม่ได้กินอะไรเลย อยากจะช่วยทำแล้วอะค่ะตอนนี้
อืม
อา ลองได้นะครับ <chuckles>
ได้ใช่ไหมคะน้องภูอยากลองหยอดดูไหมเนี่ย
อยากครับอยาก
อืมน้องภูครับเขาให้ไปช่วยทำนะครับดูท่าทางแล้วเหมือนจะไปช่วยทำให้ยุ่งมากกว่านะเนี่ยเอาขอตัวช่วยด่วนแล้ว
เป็นยังไงกันบ้างครับสนุกไหมฮะ
Yeah สนุกครับพี่
สนุกครับ
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับสวัสดีครับโอเค
โอเค yeah
พี่ไก่ตรงนี้คือจะทำอย่างนี้ทุกวันเลย
ฮะ ทุกวันครับ
yeah
ใช้เวลาทำทั้งวันเลยเหรอฮะ
โอเค โอเคโอเค
เอ่อก็ถ้าของหมดก็ทำออก ทำออก
อืมทำไมที่นี่มันมีกลิ่นเหมือนหอมๆอะไรตลอดเวลา
อ๋อ เพราะเรามีเครื่องปรุงเยอะแยะไปหมดเลย
yeah
หรอมันก็จะมีกลิ่นของของของขนมเค้ก
ใช่ ใช่กลิ่นของคุกกี้
กลิ่นของ
กลิ่นของ
yeah
คุกกี้อ๋อกลิ่นเวลาอบขนมอะเนาะ
เค้ก ใช่ ใช่
ท่านผู้ชมดูอันนี้อันนี้อ๋อที่คีบเค้ก
ใช่ครับ
คือเวลาใครมาถึงเนี่ยก็ต้องเดินเข้ามาแล้วก็มาตักืเค้กก่อน
อ ม
มาเลือกเค้กก่อน
โอเค
ใช่
แล้วไปอ๋อมันจะคล้ายๆกับโรงเรียนประจำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
อ่
ใช่
โอเค
อ๋อเขาบอกว่าที่เนี่ยตรงนี้โอ้ทุกคนสนุกสนานกับการทำเค้กมากตรงนู้น
อ่า
ที่นี่จะทำเค้กสดๆตลอดเวลาเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะทั้งวันเลย
ทั้งวันตั้งแต่กี่โมงกี่โมงฮะ
เออตั้งแต่เปิดร้านสี่โมง
หนูตักเยอะกว่านี้ก็ได้ โอเค
ถูกต้องแล้วล่ะครับที่นี่เขาทำเค้กกันทั้งวันครับแถมอบจากเตาทุกวันพอเค้กแบบไหนหมดก็จะเตรียมทำต่อเรียกได้ว่ามาที่บาร์ขนมแห่งนี้จะไม่มีวันขาดเด็ดขาดครับไม่มีวันหมดขนมเค้กหน้าตาสวยๆจะวางเรียงรายรอให้เลือกตามใจชอบเลยจ้า
คุณแม่เจ้าของร้าน
เป็นยังไงฮะใช่เป็นไงสูตรของเขาเป็นไงบ้างน้องแก้ม
นี่ค่ะสนุกมากเลยค่ะเนี่ย
ปูปูไปทำเละหรือเปล่าลูก
ไม่หรอกครับ อย่าคิดอย่างนั้นสิครับ
อ๋อ
<laughs>
yeah easy
เอาอย่างนี้เดี๋ยวให้น้องแก้มกับน้องปูเนี่ยทำเค้กไปพี่ไปนั่งรอข้างบนนะ
โอเคค่ะ
นะฮะเดี๋ยวพี่ขึ้นไปนั่งรอข้างบนนะ
เดี๋ยวรอชิมได้เลยค่ะพี่
โอเคจ้ะน้อง
ค่ะ
ช่วงหน้าเตรียมทำความรู้จักกับเค้กหน้าตาสดสวยรสชาติเนี่ยไม่ต้องบอกใครเชียวละแล้วจะบอกใครล่ะแถมได้ไปนั่งในห้องใต้หลังคาอีกด้วยจะเป็นยังไงห้ามพลาดครับ
เกร็ดคุณหนู รู้หรือไม่ รู้หรือไม่คะว่าคัพเค้กมีต้นกำเนิดมาจากประเทศสหรัฐอเมริกา คิดค้นขึ้นมาเพื่อต้องการประหยัดเวลาในการทำเค้กก้อนใหญ่ จึงทำเค้กเป็นถ้วยเล็กๆขึ้นมา ส่วนใหญ่นิยมนำคัพเค้กมาใช้ในงานเลี้ยงต่างๆ เช่นงานแต่งงานและงานวันเกิดจ้า
หนึ่งสมองสองมือ
จูเนียร์